แม่แรงกำลังตัดขาให้กินนะคะทุกคน
ว้าว
นอนสบายหลาย
ออกมา
<laughs> เพิ่งจะออกห้อง
ออกกำลังบ้าง
เพิ่งจะออกห้องมานะคะวันนี้ มาพักผ่อนจริงๆ เพิ่งจะมีงานได้ทำวันแรกเลย
ออก ออกกำลังละ
ใช่ นี่ออกกำลังนะคะ ขาเรา เอาขาไปต้ม แล้วก็สามีก็จะปลูกต้นไม้ด้วย กำลังล้างเปลือกมะพร้าวอยู่นะคะ ปลูกต้นไม้ที่เราอยู่ตรงนู้นเลยต้นไม้ต้นอะไรบ้างไม่รู้ เหลือสามต้นแล้วก็ต้น อันนี้อีกสองต้น ปลูกผักเล่นกันจ้า
ชิว
ใช่ ชิวๆ สบายๆ ชิวๆ สบายๆ ดูผักข้างบ้านแล้วก็ชื่นใจ
ๆพอละมั้ง
เอาหมดเลย
เนาะ
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ คุณแม่ไรได้มาออกมาทำงานแล้ว ได้ทำเวียกแล้ว ก็คือแกะขาอ่อนให้เรากินนะคะทุกคน ขาอ่อนจากข้างบ้าน แม่ไรบอกว่าอยู่แค่สองอาทิตย์แม่ไรจะเป็นง่อยแล้ว <laughs> คิดฮอดบ้านแล้ว
ขึ้นฮอดบ้านแล้วขึ้นฮอดทุ่งนาแล้ว
ถึงทุ่งนาที่บ้านแล้วค่ะ อีกสองสามวันก็ได้กลับแล้วค่ะ รออดทนหน่อยอีกนิดนึง <laughs>